สวัสดีครับ ส่งงานตอนเย็นอีกหนึ่งคันนะครับ ก่อนปิดสงกรานต์เรานะครับ คันนี้ Honda Civic FE นะครับ เข้ามาเคลือบเซรามิกเกรดเริ่มต้นเซรามิก เก้า เอช นะครับผม โคตรเงานะครับ โคตรฉ่ำสุดๆนะครับผม ลูกค้าออกปุ๊บขอเลยครับ ขอเสื้อเคลือบเซรามิกเลยนะครับ ก่อนที่จะปิดสงกรานต์พอดีนะครับ นี่เงามากนะครับ คันนี้ก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับผม แล้วก็มีริ้วรอยนะครับ แต่เป็นรอยขนแมวนะครับผมจากการเช็ดล้างก่อนที่จะทำการส่งรถนะครับ นี่รถที่ออกใหม่มาเนี่ยก็ส่วนมากปัญหาที่เราจะเจอกันก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีแค่ริ้วรอยจากการเช็ดถูนะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องมีการล้างนะครับผมอาจจะมีนิดหน่อยบางเคสเช่นลูกค้าติดโช้คติดล้ออะไรครับ ก็จะมีการแบบมีการจับมีการ setting ตรงนี้นั่นก็อาจจะเกิดริ้วรอยบริเวณโซนบังโคลนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือออกมาปุ๊บแล้วมาที่เราเลย ก็จะมีรอยพวกโฮโลแกรมหรือว่ารอยจากขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับเขาทำการ cleaning ขัดทั้งคันให้นะครับ เสร็จแล้วก็ top ด้วยเซรามิก เก้า เอช นะครับผมเงาฉ่ำเลยนะครับ ห้องเครื่องล้างให้นะครับ ภายในช่วงล่างทำการ clean ให้หมดพลาสติกดำด้านแบบนี้นะครับ เรามีการเคลือบน้ำยาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นน้ำยาที่ปกป้องพวก ยู วี ทำให้พลาสติกต่างๆ ซีดจางช้าลงนะครับผมนี่กระจกก็มีการเคลือบให้นะครับผมนี่ทั้งหมดนี้มีการเคลือบทั้งหมดนะครับที่เป็นพลาสติกนะบริเวณกระจังหน้านะครับ ชิ้นที่เป็นกระจังหน้าลายรังผึ้งแบบนี้ก็มีการเคลือบน้ำยากัน ยู วี ให้ด้วยนะครับนี่ชุดใหญ่เลยสวยๆเลยนะครับ ดูดูมองผ่านๆนะครับรถเงามากนะครับ เงาวาวมาก สวยมากๆนะครับเห็นไหมมองมุมไหนก็ดูฉ่ำดูวาวหมดเลยนะครับรถสีดำเนี่ยระหว่างเคลือบเซรามิกกับไม่เคลือบเซรามิกเนี่ยดูต่างกันเลยนะครับดำเหมือนกันนะครับ แต่ดำแบบฉ่ำเงาลึกนะครับ แล้วไม่มีริ้วรอยด้วยนะครับ แต่รถที่ไม่ได้เคลือบเซรามิกแต่เป็นสีดำเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะแค่ดำเฉยๆนะครับ ต่อให้เคลือบสียังไงก็จะค่อนข้างที่จะต่างกับการเคลือบเซรามิกนะครับรถสีดำก็จะดูไม่ยากนะครับ เงา gloss เหมือนหลายๆคนชอบบอกว่ามันเหมือนลูกชุบอ่าอาจจะเงาฉ่ำๆประมาณนั้นนะครับรถสีดำเวลาเคลือบเซรามิกก็จะได้ feel แบบนั้นนะครับ ดูผ่านกล้องเนี่ยว่าเงานะครับ แต่ผมบอกเลยว่าดูของจริงอ่ะตาแบบดูได้เนื้อตาเราอ่ะโหรถเงามากนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง choice ครับสำหรับลูกค้าที่อยากเคลือบเซรามิกนะ ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท ดูแล หนึ่ง ปีนะครับ service ทุกๆ สี่ เดือนนะครับ ก็คือ สี่ เดือน สาม ครั้ง สี่ เดือน สี่ เดือน สี่ เดือน หมดสัญญานะครับ การดูแลหลังการขายในโปรแกรม ห้าพันเก้าร้อย เนี้ยจะเป็นการ ล้างนะครับผมลงน้ำยาบำรุงเท่านั้นอ่ะคิดภาพง่ายๆคือล้างสีดูดฝุ่นลงน้ำยาบำรุงกลับบ้านได้เลยนะครับ เอ่อประมาณสักชั่วโมงนิดๆก็เสร็จนะครับผมจะแตกต่างกับการขัดแบบ recoat นะครับการขัด recoat ที่เป็นโปรแกรมเซรามิกตัวเป็นหมื่นขึ้นเนี้ยก็จะขัดลบรอยให้ใหม่ทั้งคันนะครับผมแล้วก็เคลือบเซรามิกให้ใหม่ทั้งคันอันนี้ต้องจอดรถเป็นวันเลยนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นการลงน้ำยาบำรุงหรือว่าทรีทเมนต์นะครับผมแค่ลงบำรุงเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าลูกค้าคนไหนไม่รู้จักเคลือบเซรามิกไม่เคยเคลือบเซรามิกมาก่อนเลยแต่อยากลองใช้บริการดูนะครับหลวง ห้าพันเก้าร้อย นี่ก็ลองดูได้ครับจะได้รู้ว่าเคลือบเซรามิกเนี่ยออกไปน้ำเด้งฉ่ำวาวนะครับล้างง่ายขนาดไหนนะครับ ก็เป็นอีก choice หนึ่งเป็นอีกเคสหนึ่งแล้วกันให้ลูกค้าไว้เลือกแล้วกันนะครับสำหรับงานเคลือบเซรามิกนะครับร้าน Zhane Car Spa นะครับยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเคลือบเซรามิกฟิล์มใสกันรอยพ่นกันสนิมล้าง detailing นะครับเรายินดีให้บริการทุกอย่างเลยนะครับ